เช้านี้ที่กกอกนะครับ
ไหนแบน
เช้านี้อุณหภูมิ 10 องศาครับ
ตัดแค่ ที่มันขึ้นคอ
หนาวมาก ในขณะเดียวกันนะครับ
มันเริ่มลามไปแล้วครับ
คู่รักร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ตัดผม
เขาก็ตัดผมโดยไม่สนใจใดๆนะฮะ
ทรงอะไรก็ไม่รู้ มันยาวมันยาว
ตัดไปตัดไปแล้วลามไปเรื่อยแล้ว
ตัดไปแล้วมันยาว ก็มันไม่มีแบตเตอเลี่ยน กรรไกรมันก็น้อยโพด มันแบนไหมพี่เสือ
โอ้โห ลืมเห็นกรรไกร
ดูเห็นไกลไหมนี่
นี่มันกรรไกรตัดปลายผมนะ ไม่ใช่กรรไกรตัดผม
อันนี้ก็ขึ้น เดี๋ยวผูกจุกใหม่ที่ เขาจะไว้จุกนะดูนะพี่เสือไอ้เนี่ยถือก่อน เดี๋ยวลองใหม่ ผมที่ผูกจุกมันก็ร่วงมา
อย่าดึงแรงเดี๋ยววิกหลุด
<laughs> ดึงแรงวิกหลุดไอ้ที่ผูกจุกก็อยากจะผูกถ้ามีแบตเตอรี่มันก็จะไถเงี้ยพี่เสือ ไถออก นะ
ไม่ได้ ต้องตัดนั่นแหละ ถ่ายไม่ได้
ไถออกเอาให้หัว skinhead ไปเลย
ถ่ายก็ออกเยอะเกิน
ตัด มัด แล้วเราก็ตัดกระจุกนี่หน่อย เอาจุกนี้ออก ผมจุก ไม่มีใครเห็นหรอก นะ แล้วก็ใส่ผมไว้เนี่ยมัน
ใส่หมวก
ใส่หมวกมันงอนอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมได้มา
ใส่ฮูดไว้
มันงอนอ่ะพี่เสือไอ้สักก้ม มันงอนอ่ะมันไม่รู้จะทำยังไงกับมัน